สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam รุ่นใหม่นะ ตัวนี้เป็น Vstarcam ซี เอส หกสิบสี่ คิว ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะ ผมรีวิวตัว demo ของรุ่นนี้ไปนะครับผมแต่ว่าตัว demo เนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนกับตัวจริง เดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปนี้เลยนะครับ ตัวจริงมาแล้วขายไทยแล้วนะครับ ตัวนี้สินค้าเข้าไทยแล้วนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวละเอียดให้ดูนะครับ เพราะว่าตัว demo เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันไม่เหมือนกับตัวตัวจริงนะครับผมเดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูแล้วก็จะติดตั้งให้ดูด้วย ส่วนวิธีตั้งเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆมันจะมีฟังก์ชันที่ติดตั้งง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาตัวกล้องมาให้ดู ตัว demo เนี่ยมันจะมีเสียงพูดที่เป็นภาษาไทยนะครับผมแต่ตัวขายจริงเนี่ยเป็นเสียงพูดแบบภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้วยนะครับ ตัวภาพตัวสเปคอะไรเหมือนกันหมดเลย demo กับตัวจริงเนี่ยสเปคความคมชัดภาพที่ผมรีวิวเนี่ยเหมือนกันหมดเลย แต่มันจะมีอื่นๆที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากตัว demo บ้างนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือสนทนา two way ได้เสียงดังฟังชัดดีมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องติดตั้งง่ายขึ้นกว่าเดิม ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะ พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูด้วยในคลิปนี้แล้วก็จะติดตั้งให้ดูด้วย แล้วท้ายคลิปผมก็จะเอาภาพจากกล้องรุ่นนี้มาให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ อันนี้เป็นกล้องจากศูนย์ไทยนะ ในกล่องก็จะมีสมุดเล่มสีฟ้านะครับ มีสมุดเล่มสีฟ้า มีปลอกกันน้ำนะครับ มีอะแดปเตอร์เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ หนึ่ง แอมป์ สิบสอง วัตต์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แท้จากโรงงานนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ใช่อะแดปเตอร์ขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สีดำ มีอะไรมาให้อีก มีพุกมีน็อตแถมให้ครบชุดเลยนะ แล้วก็มี bubble กันกระแทกมาอย่างดี จุดแรกเลยนะครับ ตัวกล้องมีสกรีนแล้วนะ มีสกรีน Vstarcam นะฮะ ซึ่งตัว demo เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็งานประกอบถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็นี่เลยช่องเสียบ เอส ดี card นะครับ จะอยู่ใต้เลนส์กล้องมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ด้วยนะ ที่ปลายสายก็จะมี สาม เส้นนะครับ มีช่องเสียบไฟเลี้ยง ปุ่มรีเซ็ตแล้วก็สายแลนนะครับ ปุ่มรีเซ็ตเนี่ยสามารถปิดฝาได้ ประมาณนี้ ตัวกล้องมีระบบไฟ แอล อี ดี กับอินฟราเรดทำงานร่วมกันนะครับ มีอยู่ แปด ดวง แล้วก็คุยตอบโต้กล้องได้ ตัวนี้เสียงดังฟังชัดนะครับ ย้ำเลยว่าเสียงดังฟังชัด มีไมค์นะครับ มีไมค์ มีลำโพง รองรับ เอส ดี card ได้มากสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็นกล้องที่เป็นความคมชัด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี แท้ๆ ผม test ขนาดภาพแล้วนะ ตัวกล้องเป็น สี่ เค แท้ๆนะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ข้อดีของตัว สี่ เค ตัวเนี้ยเวลาเราใช้งานอะถึงกล้องมันจะซูมไม่ได้นะ แต่พอเวลาเราขยายภาพอะตัวภาพที่เราขยายมันจะไม่ค่อยแตกนะครับ อย่างสมมุติว่าเราซูมเลขทะเบียนเราได้คลิปวิดีโอที่เป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี แท้ๆ เวลาเอาไปใช้งานหรือเอาไปทำอะไร เวลาเราขยายภาพภาพมันจะไม่ค่อยแตก อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของกล้องที่มีความละเอียดสูงนะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นความคมชัด สี่ เค แปด ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดภาพ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี รองรับ Wi-Fi สอง จี นะครับ หมุนได้รอบตัว สองร้อยหกสิบห้า องศา ปรับขึ้นปรับลงได้ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับผม ประมาณนี้นะ ความละเอียดเป็น แปด ล้านพิกเซล มีเสียงไซเรนด้วยนะครับ มี เอ ไอ นะครับ มีระบบติดตามคน ตัวกล้องกันน้ำได้นะครับ กลางคืนเป็นภาพสีได้ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ ตัวกล้องติดตั้งง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือถือ Android นะ ถือ Android เป็นตัวติดตั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้เป็นแอปพลิเคชัน okam pro นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ ให้โหลดแอปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้าระบบมาปุ๊บก็จะเจอกับหน้าตานี้นะ ในแอปพลิเคชันผมจะมีกล้องอยู่เยอะมากนะครับ มันสามารถเพิ่มกล้องได้เรื่อยๆ ขั้นตอนแรกให้เราเสียบไฟเลี้ยงที่ตัวกล้องนะครับ โอเค หลังจากเสียบไฟเลี้ยงแล้วเนี่ย รอให้กล้องทำงานนะครับ มันจะหมุนหนึ่งรอบแล้วก็จะมีเสียงเรียกการติดตั้งนะครับ รอให้กล้องทำงานก่อนนะครับ จนมีเสียงพูดแล้วค่อยกดเพิ่มกล้องบนแอปพลิเคชันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันทำงานให้เสร็จก่อนนะฮะ วิธีการเชื่อมต่อไม่ต้องสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะเดี๋ยวนี้ ตัวแอปพลิเคชันมันสามารถเชื่อมต่อกับกล้องผ่านบลูทูธนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆ มันจะมีสัญญาณบลูทูธจากตัวกล้องนะฮะ มันสามารถเชื่อมกันได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับผม พอกล้องทำงานแล้วมีเสียงเรียกการติดตั้งแล้วให้กดบวกตรงนี้เลย
Please use app to configure Wi-Fi.
มันจะมี ข้อความขึ้นว่าพบอุปกรณ์ใหม่นะครับผมเป็น ไอ พี ซี ก็คือเป็น Wi-Fi กล้องนั่นแหละ แอปพลิเคชันมันจะไป detect เองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องสแกน คิว อาร์ Code ให้ยุ่งยากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นหน้าจอทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับ จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะ โอเค กดเชื่อมกลับได้เลย
Select the Wi-Fi network you want to.
พอมาถึงหน้านี้ นะครับผมให้เราใส่ Wi-Fi บ้านกับรหัส Wi-Fi บ้านของเรานะครับผม ตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยมันเชื่อม Wi-Fi ห้า จี ได้หรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้เชื่อม Wi-Fi สอง จี ก่อนนะครับ ให้เลือก Wi-Fi สอง จี แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้าน หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอคำว่าต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เขาจะให้เรายืนยันว่ารหัส Wi-Fi บ้านที่เราใส่ไปเนี่ยถูกไหม ถ้าถูกก็กดยืนยัน ถ้าผิดก็ไปกดแก้ไขได้นะครับผม กดยืนยัน แค่นี้เลยนะครับ
Wireless is connecting, please wait.
ไม่ต้องสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้
Wireless connection succeeded.
เชื่อมต่อง่ายกว่าเดิมเยอะมากครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับผม มันจะมีให้เราตั้งชื่อกล้อง เราจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ ถ้าไม่ตั้งมันจะเป็น Wi-Fi กล้อง ศูนย์สี่ นะครับผม กดเริ่มต้นใช้งานเลยก็ได้ กดข้าม กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตัวกล้องจะดีดเข้าแอปเลยนะครับ แบบนี้แอปพลิเคชันผมไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนไว้นะครับ มันก็เลยขึ้น ยังไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะครับ กดฉันรู้แล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะ ให้เราเล็งทางด้านขวามือบนนะครับ มันจะมีคำว่าออนไลน์ขึ้นอยู่ ถ้ามีคำว่าออนไลน์เนี่ยกด play ได้เลย แล้วตอนติดตั้งครั้งแรก ถ้าตัวกล้องเนี่ยมันมีเฟิร์มแวร์ใหม่เข้ามา มันจะฟ้องตรงหน้านี้เลยว่าพบเฟิร์มแวร์ใหม่ คลิกเพื่อเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ พอถึงตรงนี้นะ เราจะไปอัพเฟิร์มแวร์ทีหลังก็ได้นะครับ กด play ได้เลย ภาพก็จะมาทันทีนะครับผม ส่วนเฟิร์มแวร์เนี่ยเราไปเช็คได้ในตั้งค่านะครับ ไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ แล้วก็ไปที่สุขภาพอุปกรณ์นะครับ มันสามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปดูเฟิร์มแวร์ มันจะฟ้องเลยว่าเฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่นะครับผม เป็นสีส้มเนี่ยก็คือเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ เราค่อยกดอัปเดตจากตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคนะ มันสามารถสั่งหมุนซ้ายหมุนขวาได้จากตรงนี้คุยตอบโต้กล้องได้ฮัลโหลเช็คฮัลโหลเช็ค ตัวนี้คุยตอบโต้เสียงดังฟังชัดดีนะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวฟังก์ชันลูกเล่นมีอะไรอีกนะครับ มีตรวจจับความเคลื่อนไหว มีเสียงไซเรนนะครับ เสียงไซเรนก็ดังอยู่นะครับ มีแสงสีขาวสามารถเปิดไฟได้ ปิดไฟได้นะครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ โหมดส่องกลางคืนมีอยู่ สี่ แบบนะครับ สามารถตั้งไฟได้นะ โหมดส่องกลางคืนก็จะมีโหมดส่องกลางคืนขาวดำ ส่องกลางคืนสี ส่องกลางคืนอัจฉริยะ ส่องกลางคืนแบบแสงดาวนะครับ มีให้เลือกตั้งค่าอยู่ สี่ แบบ แล้วก็มีวาดบริเวณตรวจจับติดตามร่างกายคนได้นะครับ แล้วก็กรอบใบหน้า กรอบใบหน้าผมชอบเปิดไว้นะครับ มันจะเป็นการ test ระบบตรวจจับของตัวกล้องไปในตัวนะครับ พลิกบนพลิกล่างก็คือการกลับภาพนั่นเองนะครับ มันสามารถกลับภาพได้นะ โอเค แต่เดิมๆไม่ต้องกลับนะครับ เพราะกล้องมันต้องติดทางด้านนี้นะ ห้ามติดหงายหัวขึ้นนะครับ ถ้าติดหงายหัวขึ้นมันจะไม่กันน้ำนะฮะ ถ้าติดหงายหัวแบบนี้นะครับ มันจะไม่กันน้ำนะ เวลาติดตั้งนะครับ จะต้องติดตั้งด้านนี้ด้านเดียวนะ มันถึงจะกันน้ำนะครับ ถ้าติดหงายหัวขึ้นนะครับ น้ำเข้าแน่นอน กำหนดการเรียงลำดับก็คือการเรียงลำดับเมนูนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปจัดการอะไรมันนะครับ เดิมๆก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ทางด้านซ้ายมือบนที่เป็นรูปตัว H ตรงเนี้ยนะครับ มันสามารถปรับความคมชัดได้บนมือถือนะครับ ชัดสุดก็จะเป็น Super เอช ดี เราสามารถเปิด Super เอช ดี ได้นะครับ ตัวนี้ขนาดภาพเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะครับ สี่ เค แท้ๆนะครับผม แปดล้าน สี่ เค เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดด้านนอกนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ากล้องเนี่ยมันชัดขนาดไหนเลนส์กว้างประมาณไหนนะครับผม ซี เอส หกสิบสี่ คิว แปดล้าน สี่ เค รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวจริง มาแล้วสินค้าเข้าไทยแล้วนะครับ สินค้าพร้อมส่งนะ ตัวกล้องคุณภาพดีใช้ได้นะครับ ตัวนี้ประกันศูนย์ไทยนะ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ มีของพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ความชัดแปดล้าน สี่ เค แท้ๆ ใช้ดีครับ ใช้ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกภาพวิดีโอให้ดู บันทึกให้ดู แล้วเดี๋ยวลองไปดูขนาดภาพกันว่ามันเป็น สี่ เค จริงๆไหมนะครับ โอเค อ่า นี่นะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันขนาดภาพมันเท่าไหร่ นะครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เป็น สี่ เค แท้ๆนะครับ ขนาดภาพใหญ่มาก ข้อดีของขนาดภาพใหญ่ๆนะครับ เวลาเราเอาคลิปไปใช้งานเนี่ย ขนาดภาพขนาดนี้พอเวลาเราซูมเข้าไปขยายภาพเข้าไปบนวิดีโอนะ เวลามันขยายภาพเข้าไปภาพมันไม่ค่อยแตก ข้อดีของ แปดล้าน สี่ เค สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ก็จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวลองไปดูภาพย้อนหลังกัน